สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง <laughs> เสียเงินค่าน้ำมันไปหาเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะเห็ดเขาก็ได้มากิวมากินอยู่ค่ะมาละไปละลาบ่ได้หารายได้มาด้วยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยรับเหมาอันยังก็ สับปะรดหน่อยมาพี่น้องเนี่ย เหมามาค่ะเหมาเป็นเข่งมาเมื่อนี้สาวเฉิ่มก็เลยจะเข้าไปขายในหมู่บ้านในราคาเนี่ยพี่น้องลูกละห้าบาทเนาะค่ะน้อยก็ห้าบาทใหญ่ก็ห้าบาทค่ะ ลูกละห้าบาทให้พี่น้องเพิ่นเลือกเอาโลดไปเถอะไปแซ่บแซ่บได้ล่ะหวานหวานเปรี้ยวๆค่ะหน่วยละห้าบาทลูกละห้าบาทห้าบาทจ้า ไปพี่น้องเพิ่นสิไปน้ำสั่นมันด้วยปะเนี่ย กูนะ อย่าซิ่งนะอย่าซิ่งนะ โอเคไหม
ดีครับ
<laughs> ลุงเพิ่นจับน้ำ หวานหรือบ่หวานบุบนป่าเนี่ยเขาสีมันหวานอยู่เนาะหน่วยละห้าบาทจ้า ห้าบาทห้าบาท อ่ายี่สิบบาท ว้ายถุงเขาหนักคือพลอยแท้บัม อืม เอาเงินเฮียได้เนี่ย ถุงพลอยมากเลยอ่ะ ถุงฉีก อันนี้นัดผู้สังคมค่ะเพราะเป็นนัดผู้แหล่ <laughs> โอ้ย หวย จ้า ยี่สิบบาทจ้าขอบคุณค่ะฮะไม่รู้ค่ะ <laughs> หวานไหมคะไม่รู้นะคะ เพราะว่าสาวเฉิ่มก็ไม่ได้ชิมหวานเนาะต่างเขาเย้าซิมอยู่แม่ค้าเพิ่นอันยังก็ ซื้อบอกนัดจ้าหน่วยละห้าบาทจ้า สับปะรดจ้าสดๆไม่ไหมจากสวนสังคมจ้า เอออีหลี ปาดหน่วยนั่นเบอร์ปาดหน่วยหนึ่งกับบ่คือกันอีกคือเก่าเนาะ ส่งแม่แม่กัน คุณแม่มันจะกัดลูกไหม โทษ ข่อยบ่เป็นแม่ค้าบักนัดน่ะ
เอา
<laughs> แต่ว่าเพิ่นเราบอกว่าหน่วยเขียวๆสั้น
แม่นซะบ่
ตามที่ว่าคนขายนะข่อยก็บ่รู้คือกัน
ห้ามเลย
ห้าบาทจ้า
ตาหา
อันนี้ของเราของโตอีกบ่า อ่ะเลือกเลยค่ะ
เออเอารวด
ต้องลองไปปาดชิมดูนะคะ
แต่
<laughs> ตอนชิมอยู่ร้านมันหวานอีหลีได้ล่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันปาดหน่วยเราบอกว่าหน่วยเขียวๆตาตีตี
ลองลอง
จ้า
ลองลอง
หน่วยเหลืองๆกับหวานอยู่ตีมันค่อยสีสุกเนาะพี่น้องเพิ่นเก่าพุละซีพุละหาค่ะขายดีดีพี่น้องบักนัดน้อย
พอดีซื้อ
บักนัดน้อย
พอดีซื้อพอดีขาย ได้แตะค่าน้ำมัน จ้า เดี๋ยวแรกก่อนอันนี้เงินบักนัดค่ะ จ้า เอ้ยบอจ้ะบอกว่าเป็น มันสีเหลือตะมันสีเหลือตะแกน
เนี่ยเอา
<laughs> สองหน่วยนะ
อ๋อเลือกไปดูหน่อยนึงก็เอา
เหรอเขาจะเอาแบบไหนอ่ะเขาจะเอาตาติดตีให้นะ อืม
ตกส้มรุ่นเซ็ตแกงคนก็บ่ไหวเลย
ห้าบาทจ้าหน่วยละห้าบาท มามาลูก อ๋อตรงนี้ขายดีพี่น้องหกโมงห้าโมงหกโมงก็ยังแดดอยู่เนาะ
ผมก็แดดมันนี่แหละยาย
เออแมนอยู่ดอกล่ะ
เอาจะบาทเถอะ
เอาลูกแบบไหนคะหยิบเอาได้เลย เนาะ ขันสมกับจิ้มน้ำตาลเอาค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะทอนสิบบาทนะคะ จ้า บักนัดด้วยละหาบักนัดหวานจ้า
หวานเบิร์ดครับ
เออ <laughs> มามามาเลือกเอาจ้า บ่ได้จ้า <laughs> แต่หน่วยละหาอย่างสินับหน่วยถือว่าได้สิขาดถือ <laughs> ตอนนั้นห้าบาทค่ะ
ห้าบาทขายไหม
ขายค่ะ
ไหนหวานจ๊ะ
หวานทุกลูกไหมหนู
หวานหมดครับ
ไม่รู้ค่ะ
สีเหลืองๆมันจะหวาน
<laughs> เออโอเคค่ะหยิบถุงแล้วก็ใส่เองนะคะ อ่าค่ะ ยายยายจะให้ผู้ใดกินน้ำกันเด้อซื้อไปซื้อมันเด้อ <laughs> เนี่ยค่ะจะได้ขายลาย
สีนี่หวานบอก
อันเจไป
เอาเถอะเพิ่น นะคะ
โอ้ยเรื่องเป็น
โอ้ยคอยก็เลือกว่าเป็นแต่ว่าเพิ่นป่าได้ซิมยุร้านน่ะเจหวานอยู่ดิ
หวานทุกหน่วยอยู่
ออกอมเปรี้ยวนะคะลูกไหนเปรี้ยวเราก็แต่งพริกเกลือจิ้ม <laughs> เอาย้ำเอาซื้อบอกนั้นเขาก็ได้พริกเกลืออยู่เด้อ
คือว่าเห็ดมาคือว่าเห็ดมา
อ่าหวานเยอะครับ
หมานหมานหมานขายดีขายดีไปพี่น้อง
ไปไป
คำขอหยิบน้อยให้หวานก็แปลว่าได้หวานเนาะ สับปะรดค่ะสับปะรดลูกละห้าค่ะ
ผสมกันเถอะ
สีเหลืองผสมน้ำเนาะ อันนี้ผูสังคมจ้า เพิ่นสิว่าบอกนัดผูแลเนี่ย เออไปเก็บเฮ็ดได้บอกนัด <laughs> มาซื้อซอยนี่จ้าหน่วยละห้าบาทไปปอกกินหวานอยู่ที่มันปอกอยู่ร้านน่ะ
เอาอีกเช้าบาทเถอะ
แต่ว่าสาบาเพิ่นอันเจ้าของร้านเพิ่นบอกนะให้เอาหน่วยเขียวสั่นแม่นความเพิ่นบ่สะดอกเนาะเฮาก็บ่รู้ แม่สามมาซื้อบักนัดไปปอกกินแม่สามหน่วยละห้าบาท จ้า <laughs> เอาใส่หน้ารถรถบาเนี่ย จ้าจ่ายแล้ว แม่สามมาเลือกบ่ คันข่อยแปลว่าคันข่อยหยิบถึงหน่วยหวานกับหวานนะค่ะต้องมีหน่วยหวานสักหน่วยล่ะ แล้วมักหน่วยสุกๆสนับสีเหลืองบ่หน่วยสุกๆ นี่ยังเสียตายยังไงบ่ บ่รู้คือกันเด้อค่ะ <laughs> ขายแบบมวนๆเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้ซีเรียสเด้อนี่เด้อ สาวบาทจ้า ขอบคุณค่ะขอสาวบาทสักที เข่งให้
ถามแม่ค้าก็หวาน
ถามแม่ค้ากะสิหวานไว้ก่อนจ้า
ไม่เงี้ยดากไม่ขาดเลยละ
ปาดมันกะสิได้หวานแตะน้อยปาดอีกคือเก่า
เอาไว้สีสุกให้ได้จะสี่โลนะคะ
หน่วยละห้าบาทอาจจะหน่วยจ้า
โอ้ อาจจะสี่หน่วย
อาจจะสี่หน่วย
ได้ยินคือหมูเนี่ยหมูได้ยินมันตัวได้ยินเป็น
บักนัดเด้อจ้าหน่วยละห้าบาท
ตัวมีสีบ่ตัว
ซื้อบักนัดจ้าไปปอกกินจ้าหน่วยละห้าบาท สับปะรดลูกละห้าบาทจ้า เด้อจ้าหน่วยละห้าบาทเลือกให้เนี่ย
เป็นนะเอารถ
เลือกว่าเป็นคือกันน่ะ
ห้าบาทครับ
ให้มันหวานแล้วก็พอ
ให้มันหวานเนาะคันมันสมเต้งเกลือเนาะคือจังร้านเพิ่นน่ะนะ
มานี่ เก็บเห็ดมา
เก็บเห็ดมา เห็ดสามดอกสันจอดเอาแวะเอาไปตื้มกัน
เวลาคุณเจ้าไปเก็บเห็ดนะพยากอยากคือสิบ่ได้กิน
<laughs> แบ่งพี่แบ่งน้องแล้วก็แม่นอัน บ่ได้ขายนะปีนี้บ่ค่อยได้ขาย บัก บักนัดจ้าหน่วยละห้าบาทเด้อจ้าสี่หน่วยสาวบาท
หาหน่วยเช้า
หาหน่วยสาวมาได้จ้า ค่าน้ำมันสิบ่มี
ใครก็สาวหน่วย
จ้า
เลือกบ้าเลย
เลือกได้เลยค่ะเลือกบ้าอาจจะถึงหน่วยหวานซ้ำ
บัดนี้กินเป็นบ่บ่บัดนี้ คนก็กินบักนัด
คนบ่กินบักนาดให้ร้านกิน
เอาคือไปไปปอกแล้วไปใส่บาตรมื้อนั้นนะโอนเนาะ
จ้า
เดี๋ยวอีกบ่เอาอีกให้
เอาอีกบ่จ้าจากสาวเนาะ จ้าพอดีเป็นสี่โล บักนัดน้อยจ้า
ปอกปอกดีๆแล้วก็ไปใส่บาตรหวาน
นี่นะน้อยสินะเป็นตะวัน
มาหนารถสีเลี้ยวมา
ระวังได้ละรถอ่า คุณยายคุณยายดีดเบิ่งว่า เออเห็นว่าเราเคยขายได้แล้วเป็นแม่ค้า
มันเป็น
นั่น
นี่ก็ข้างในมันก็ว่าแซ่บ
นั่น
แน่นๆแซ่บๆนี่
เห็นบ้าปะเนี่ย
เป็นมังนัด
อืม
เป็นมังนัดแปะ
ห่านเห็นว่าเขาก็ได้ความรู้เพราะว่าเขาเป็นแม่ค้ามือใหม่เขาต้องถามแม่ค้าผู้บนมีชำนาญการมาค่ะ
คือว่ามีเห็ดปวกก็
บ่มีจ้ามือเนี่ยเมื่อวานนี้ได้ขายอยู่กับตาหนึ่งอยู่ เก็บมาแล้วก็มาเหลาขายอยู่หนาหันนะเมื่อวานนี่เห็ดปวกจิก
ห้าอย่างนี้ สี่สิบห้า
ออกแล้วสิได้กินย่างน้อยๆนี่
น้อยหน่อยๆเนาะทอบักนัดพูแหละ
มันยังโอ้ขนมเย็ดนี่แหละน้องมันเป็น
อ๋อเอาสองหน่วยหนึ่งดอก
จ้า สองลูกสิบบาทไปเลยค่ะ
ผู้เดียว มันบ่มีผู้ใดกินซอย
เอาบ่มึงไม่ไม่ย้ายเอาบ่
มันใส่ถุงก็ได้ดอก
แล้วสิลืมค่ะทอนสิบบาทนะเนี่ย
จะบอกหนีขาย
จ้า ซื้อเพิ่นสั้นยังบ่ปอกจ้า จ้า สีเขียวกับสุกคือกันจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ อยู่ที่ยุรันน่ะ ซึ่งก็เลือกบ่เป็น ขายบักนัดจ้าหน่วยละห้าบาทมาซื้อไปปอกให้ลูกกินจ้า มาเลือกเอาค่ะ
บอกให้แม่กิน
<laughs> แม่บ่คือ <laughs> มาเลือกเลือกเลือกง่ายกะน้อยเออง่ายกะหาน้อยกะหา นี่ตาที่ตีงสินี่นี่
แม่กินน้ำมึงนัด
อ๋อตาตีตี
ตาที่ตีตาที่ตีตาใหญ่ๆนี่อย่างสิ สี่หน่วยบ่จ้า มาหยิบเอาแม่จะได้เสี่ยงโชคไผโชคมันโลด สี่หน่วยสามบาท
อย่าต่อเขายี่สิบไม่จะขาดทุนครับ
<laughs> นี่ยังสิกันไงอันนั้นดิเนี่ยสาเพิ่นว่าได้ข่อยกับบ่รู้คือกันตาตีตีเขียวๆกับหวานได้สั้น
ตี
อยากข่อยว่ามันตาตีเด้มันตาใหญ่เห็นบ่เนาะ ข่อยก็บ่รู้คือกัน เสี่ยงดวงเอาเฮา คันสมกับจิ้มเกลือต้องคือเฮาไปซื้อนั่นล่ะ
เออ
<laughs> บักนัดห้าบาทจ้า บักนัดห้าบาท <laughs>
สมกับจิ้มเกลือ
เลือกเลยจ้า เฮ้ย มือหนาเอารถเขาไปเองนะมือหนาเอามาจากรถหนึ่งเขา พี่น้องมันซื้อน้ำดีอยู่ห้าบาทห้าบาทจ้าแต่ว่าเสี่ยงดวงเอา
เลยนะ
ให้จับได้ของหวานก็กัน
ถ้าสมกับจำเกลือ
จ้าถ้าสมเต้งเกลือคือจังอยู่ร้าน
แล้วก็บ่ได้ตัวได้ล่ะเนาะ
น่าเห็นว่าโอ้คุณแม่มาถูกใจมากเลยนะ แต่ว่าผู้ลางคนมันจะมักสมสันมอนคอดี
สมัครซิมเพิ่งเลยบ่ไม่
หรือว่าหันสมอีหลีเด้อค่ะเอาไปตำใส่บักกล้วย
ค่ะ
น่าเห็นว่าอีหลีเออ
ใส่ถุงก็ได้เรียกก็ได้ครับ
เอาแต่ว่ามัวๆไปเอาเธออันนี้ของคุณน้องใหม่นะ
เจ๊เจ๊บ่พอ
เป็นหกลูกค่ะสามสิบบาท
เจ๊บ่พอเอาอีกสองหน่วย
ให้ไว้เพื่อนนะ
<laughs>
บ่บ่พอหลานเจ้านะ
บานรายดิ อ่ะหนูเอามาช่วยกันเฮา อ๋อเหลืองดีเนาะอันนี้เนาะเหลืองดี
มักเหลือง
มักเหลืองเหลืองคือที่ซ้ำทำบุละอีหลีที่สีเหลือง
ใจเย็นดิ
มันก็ฉ่ำดี
มักเหลือง
สามสิบบาทจ้า
ครับ
สามสิบทอนเจ็ดสิบ เลือกเลยนะคะถุงอยู่นี่นะคะอันตีถุงค่ะอินชอนจะถุงให้ลูกค้าแล้วลูก
ซื้อคือม่วน
อันมักแบบตี้ๆนี่ละ ตามันก็ได้
<laughs> ตาตีสันเพิ่นบอกนะอีหลีดิ
อันตามคือบ่มัก
ลูกค้าเลือกเอาเลยครับ
ตาตีตี
เลือกเลยนะคะเลือกเลยค่ะ
บังนัดครับบังนัด
สับปะรดค่ะ ทอนจิตค่ะ
จ้า
นี่วะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบนะจ๊ะ
บ่เคยกินดอกกินกับข้าวมัน
ทอนแปดจ้า
เอา
นี่ก็ข้าวเสียบจ้ะ
ยายก็คือกินแฮงเบิ่งอยู่
มอนคอดี
เนี่ย
มอนคอคือรื่นคอใช่ไหม
เดี๋ยวกูสิ เดี๋ยวกูสิไปปลุกยายมากินให้มึงเบิ่ง
<laughs> เอองามอยู่ดิหน่วยเนี่ยคอยบ้านน่ะคือตาตีดีอยู่ สับปะรดจิ๋ว
ปลารสจิ๋ว
สับปะรดจิ๋วค่ะ ค่อยๆปอกแล้วก็จะได้กินดีอยู่เนาะค่ะ อันยุราชมันเฮ็ดสิงสิ่งแม่มันปอกคือจังบักอันสับโปะโปะโปะคือจังอันบักซีดาแล้วปาดอันนั้นออกกริดออกเลย เฮ็ดดี ก่อนละปอกบ่หล่อนค่อยไงค่อยไงคืนหลังบัดเนี่ย ไงตามันออกที่หลัง
ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เมานอนเป่าเมา
<laughs> เหมาเอาป่ะเหมา
แล้วบอกเนี่ยดีใจเวิร์ดเมาเมานึกว่าแล้วจิบเมาไปบอก
เออ
นึกว่าเมาของ
เออ นึกว่าเหมา
ถุงไปพันเบิดหลอดเพื่อหมาคนซื้อเหมา
<laughs> สามสิบบาทค่ะ
เปิดนอนมา
จ้า ลองเบิ้งลูกกับบ่รู้ว่ามันหวานบ่เพิ่นป่านไอ้สีมันหวานหวานเอามาใหม่ๆมื้อนี้ไปเก็บเห็ดทันได้บักนัด
แม่อยู่โตโตของมึงนั่นคนหูจักเล่นในหวานหวาน
<laughs> อีหลีล่ะซื้อบักนัดจ้า
ก็เสียงหวาน
เอาเงินเขาก็บ่มีบัดนี้เงินทอนเท่าน่ะเอ็ดนะคะขอบคุณค่ะ
เอาลงก็สั่งบ่เป็น
เนาะสาม ค่ะ เอาหวานหรือเอาเปรี้ยวจ้า ไม่รู้นะ <laughs> ทานย่างดี ขอเจ้าหน่วยสีเหลืองให้เจ้าโลดไม่ค่อยเป็นตะหวาน ขอบคุณค่ะหนูถือได้ไหมคะคนสวย
วันนี้ครับปากถือยังไงครับ
อ่า ให้กะหา
บ่มีดอกน้อยใหญ่เนี่ยสัว
มีดอกน้อยใหญ่
เด้ง่ายสุดแล้วเนี่ย
ใหญ่สุดเลยเนี่ย
อืม
ยังสมคือคนนั้นเนาะกูซื้อมามึงคนส้มส้ม
ห้าบาทไม่ไงขันสมเต้งเกลือเอา <laughs> เอาไปจุเกลือ
ว่านี่หน่
แต่ว่าเพิ่นปาดให้เบิ่งหวานหวานนี่ล่ะเพิ่นคือว่าล่ะเพิ่นเป็นเซียนบักนัดเนาะ
อืมเสียน
เพิ่นเป็นเจ้าของสวนมันหยิบมาหน่วยเดียวเฮาก็กดว่ามันเป็นตะหวานไปเนี่ย เราว่าเอาตาคิ้วสีเขียวกับบ่เกี่ยวได้อซั่นแม่ไง
เอาเอาของอันนี้ละ
อืม เอาลองสีมึงได้แม่ไงเด้อ ห้าบาท
ปาดตรงมืออื่นคนละเขาสิปาด
จ้า
บอกอันนี้ก็ไปขายน้ำคนรูปรอเนี่ย
ขายน้ำ ขายน้ำว่าจังไหนก็บอกลาว่าอย่างก็สับปะรดลูกละห้าบาทครับบอกแม่บอกแม่ไงเร็ว
บอกละ
<laughs> จ้า สองลูกนะคะ ใกล้สิหมดแล้วพี่น้องเข่งนึงน่ะ บึดเดียวอยู่
เอาไปอันคันนั่นกับกินกับเกลือ
<laughs> เอามันเหม็นว่าอะไรอีหลีนี่น่ะเอาไปซื้อน่ะกระสมๆเขาก็กินกับเกลืออีหลีนี่พี่น้องแต่ว่าหันเพิ่นนั่นเต้งเกลือให้น้ำค่ะเขาก็บอกว่ามันเต้งเอา ขอบคุณค่ะเอาหน่วยละซีสันซีหน่วยสาวค่ะพี่น้องซีหน่วยสาวมาเด้อจ้ามาซื้อบักนัดจ้า ซื้อบักนัดน้ำสาวเสริมค่ะ นัดผู้แหลบ่แมนเด้อค่ะนัดสังคมค่ะ อานาตีนซีมเด้อเบิ้ง
เป็นไงคะ เบิ้ง
เบิดหนึ่ง
ซอซอ
เดี๋ยวลูกค้าที่นี่เลยแทบเบิดแล้วป่ะ
เอา ซื้อซื้ออีกสี่หน่วยจ้ะ
โอ้ขอบคุณค่ะสองบาท
เอออีกทีหน่อย
ซีหน่วยบาทลวก
จะเอาอันเหลืองๆด้วยจ้ะ
เหลืองๆนะคะอ่ะอ่ะเหลืองอยู่หรอกเนาะอันนี้ออกก็ได้นี่เขียวนี่เราจะเอาเหลืองๆให้เด็กๆค่ะ
เราว่าเอาแบบสุกๆแล้วสิไปร้านแล้วกิน
สุกๆนะคะ
เขียวเหลือง
อันนี้เขียวค่ะ
เขียวก็ยังต่ำ
เนาะแสดงว่าเหลืองกับสีหวานอยู่ ทอนแปดสิบนะจ๊ะ
ขายแฟนหลอย
น้ำคิดว่าใส่ใส่ละ
จ้า คนสวยของแม่
แล้วไปเถอะ
เมิดค่ะ มื้อหน้าเขาไปเก็บเห็ดเขาค่อยเอามาไหมเออสีเขียวน่ะนะตินแม่ค่าว่าเอาสีเขียวว่าสั่น
อันนั้นของผู้ใดสิ
ก็มีของไผ
หยางเจ้าบ่ค่ะเหลืออยู่สิบห้าบาทเอาจักสิบบาทเอาลูกนึงเอาไว้ให้แม่ค้ากินเพราะเป็นแถมให้ดิค่ะ
ค่ะแม่ค้าว่าสิสั่งเอาไว้ แล้วว่าสิปาดให้สีมสั่น แล้วแม่ค้าปาด
สิปาดจูสีมเอาสิปาดหน่วยไหน อืม
เห็นนมแล้วเด้
อ้าว เบิ่งดูเขาปาดสีมกันอีกดู
คนค่ะ
มีแหงแน่อยู่ดิกินนมสมนะเนาะจ้าวิตามินซีสูง
เบิดแล้ว
<laughs> หมดได้หมดดีพี่น้องเดี๋ยวสาพาเสริมพาไปนับเบิ่งเขาได้กำไรบ่
ว่าแม่นสิ ว่าแม่น
มันบ่เขาน่ะ อืมอย่าบาเด้อดูถูกเด้อนี่เด้อสี่ ห้า สามห้าเนาะ ไม่ค่ะพันลดให้หก
บ้างไฟขึ้นบ้างไฟ
แปด สิบ สิบก็เป็นหกร้อยอะไรเถอะ หกร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกร้อยสิบบาทค่ะได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ ซื้อมาสาม
สองร้อยห้าสิบ
<laughs> ได้สองร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อใครไม่เอามาสามเข่งนี่กะอุ้ยได้ห้าร้อยอยู่เนี่ยเดี๋ยวเอารถเขาไปกันมื้อหน้าพี่น้อง
เรียก อันนี้เกรงใจ
อันนี้เอารถเพิ่นไปกันเลยเกรงใจเพิ่นอยู่เด้ได้ค่าน้ำมันคืนพอดีเพราะว่า อันเสียค่าน้ำมันซอยเพิ่นอีกเนาะค่ะนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้แหละเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าแล้วสวัสดีครับ
จะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ